เฮ้ย ทุกคนเคยปิ๊งไอเดียเจ๋งๆ อยากสร้างอะไรใหม่ๆ ให้โลกตะลึงกันบ้างไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด เพราะวันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับ ที่จะเปลี่ยนไอเดียในหัวทุกคน ให้กลายเป็น Invention สุดปัง ที่ไม่ใช่แค่ Innovation ธรรมดาธรรมดา หลายคนอาจจะงง Invention กับ Innovation มันต่างกันยังไง ง่ายๆเลย Invention คือการสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนหลอดไฟของเอดิสัน หรือโทรศัพท์ของเบล ส่วน Innovation คือการปรับปรุงหรือต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น เช่น สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ถ่ายรูปสวยกว่าเดิม หรือแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายกว่าเดิม สูตรลับของเราก็คือ กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะลองผิดลองถูก และที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้ปัญหาให้ได้จริง อย่ากลัวที่จะคิดนอกกรอบ อย่ากลัวที่จะโดนมองว่าบ้า เพราะไอเดียที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มต้นจากความบ้าบิ่นเสมอ จำไว้ว่า Invention ที่ดีไม่ใช่แค่ล้ำสมัย แต่ต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้จริง สร้างประโยชน์ให้สังคมได้จริง แล้วทุกคนล่ะ มีไอเดียอะไรเจ๋งๆ ที่อยากจะสร้างให้เป็นจริงบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ